ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนสมองสุบอนครับ พี่พี่ฟาร์มขอนแก่นครับมื้อนี้พามาเบิ่งงัวอยู่นี่นะครับน้องพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้บ่ว่าสิเป็นงัวแม่ม่านแม่ท้องแม่ลูกครับติดกระทบก็มีครับแม่น้องแม่ลูกลูกตั้นตันหนาๆก็มี ครับสิพาไล่เบิ่งราคานะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ครับพบกันนะครับ อี พี สิบสี่บ่ครับมื้อนี้
ครับ
ครับ
น่าจะแม่น
น่าจะแม่นครับ อ่ามื้อนี้ก็มีแม่ท้องครับ แม่ลูกนะครับ ราคาเบาๆครับ มาแบ่งปันพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาครับ
ครับ
มักตัวใดนะครับ เบิ่งแล้วก็โทรมาสอบถามได้เลยครับ เบอร์โทรกะศูนย์ หก สอง เก้า หนึ่ง สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง Facebook กะพงศวัสดิ์ช่างลาย แฟนเพจกะ พี พี ฟาร์มคนเลี้ยงวัวขอนแก่นสองครับ เบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันครับ
ครับผม ครับมื้อนี้ก็สิพาไล่เบิ่ง
ครับ
เป็นเบอร์เป็นเบอร์ไปเนาะ
แม่นครับ
เฮาเริ่มจากตัวใดครับ
เอาเอาแม่ท้องเลยครับซุ้มนี่
เอาแม่ม่านก่อนเนาะ
แม่นครับ
ครับพี่น้องครับเบอร์หนึ่งตัวหนึ่งตัวที่หนึ่งตัวตำอิดนะพี่น้องเนาะ
แม่นครับ
เห็นอยู่นี่สีแดงซ้ำจุ่มกุ้มครับขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำครับพี่น้อง
ครับ
แม่นี่ท้องกับพ่อใดครับ
ท้องสามเดือนครับกับพริกแดงครับ
ท้องสามเดือนกับพริกแดงเปิดไว้ในราคาใดครับ
ครับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทโอ้แบบหนังหนา
ครับ แดงๆใหญ่ๆจังซี่ล่ะครับ
ลูกในท้องตัวใดเนาะครับ
ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกที่สองในท้องครับพี่น้องครับ ได้ไปนี่คือรุ่นแค่เพจเด้อครับเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
อย่างอื่นบ่ต้องไปตกกังวลครับรับประกันให้
ค่าถกค่าถอนรับประกัน
ข้อแข้งขา ดี
แม่นครับ นมซีนะครับ ตัวนี้หนาๆเลยครับ
โพนโอ้โพนงามตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
นมก็งามเด้อครับเด้อโพนก็ดีหน้าขากระดำเนาะ
แม่นครับ
ถือว่าติดโบสมาหลายครับเป็นตาให้ลูกงามอยู่ดอก นี่พี่น้องเมืองด้านทางบ่ย้อนแสงน้ำเนาะครับเนาะ
ครับ
เป็นตาให้ลูกดีให้ลูกงาม
สีแดงเข้มเลยนะครับ
แดงงาม
แม่นครับ
จ้างถึกแดดซ้ำจุ่มกุมเลย ครับนี่คือเบอร์ที่หนึ่ง
หนึ่งครับ
ในราคา
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
นี่ครับ สี่หมื่น
ครับ
กว่าๆนี่แหละครับพี่น้องต่อรองได้เนาะ
ราคาต่อรองได้ครับ ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตร
อ่านี่ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรครับเด้อเบอร์ตัวที่สองเบอร์ที่สองครับ
ครับเบอร์ที่สองสาวท้องแรกครับ
สาวทองแรกครับเบอร์ที่สองราคาเปิดไลฟ์เลยครับ
ตัวนี้เปิดไปสี่หมื่นห้าพันบาทครับ
เปิดไว้อยู่สี่หมื่นห้าพันบาทพี่น้อง
ครับ
นี่ สี่หมื่นห้าพันบาทท้องกับพ่อใดเนาะครับนี่
ตัวนี้ท้องกับทศพลครับเจ็ดเดือน
ท้องกับเจ้าทศพล
เจ็ดเดือน
อายุครรภ์เจ็ดเดือนลูกในท้อง
แม่นครับ ลูกแรกครับ
เป็นงวดลูกแรก
แม่นครับ หนาๆเลยนะครับ ตัวนี้
ข้อดีเลยเนาะ
หางเกือบลากดินไปแล้วครับ
แต่ว่าตัวนี้คนหางใหญ่ใหญ่เด้เบิ่ง
ค้นหางใหญ่ครับหนาๆ
เบิ่งพุ่นละ ความสูงแม่นี่ครับ
ส้นสูงอยู่ร้อยสี่สิบแปดครับ
ร้อยสี่สิบแปดเห็นโอ้ลืม
ครับ
เบอร์แรกท่านบอกความสูงไหม
เบอร์แรกเนี่ยส้นสูงนั้นร้อยสี่สิบเก้าห้าสิบครับประมาณนี้
เบอร์แรกด้วยครับเด้อร้อยสี่สิบเก้า เบอร์สองนี่ร้อยสี่สิบแปดเนาะ
แม่นครับ
ถือว่าระดับนี้ก็ถือว่าสูงเลยเนาะ
สูงสูงครับ แข้งขาใหญ่
เล็บโอ้แม่นี่สักจึกก็ตัวนี้เล็บเนาะ
ครับ
เล็บสักจึกเลยพี่น้องนมโอ้เรื่องดีหนังหนาท้องแรกครับ
หนา หนาดีครับตัวนี้
เบิ้งงัวกับนิสัยกะคุณคุณ
เชื่องเชื่อง
คุณคุณเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับหน้าผากใหญ่ๆนี่ครับนี่ เขาไว้จากน้อยเนาะ
แม่นครับ
อืม
เขาดอจักหน่อยครับ
นี่ปากไงปากไงเขาไงครับตัวนี้
แม่นครับ ติดบทครบนะครับ
แต่ว่าเครื่องนี่ที่เต็ม น้ำตัวเน่า
แม่นครับ
บันทายล่ำๆครับ
ถ่ายหนาๆครับตัวนี้
อืม บันทายล่ำๆบันทายเปิดเปิดตุนตุนออกมาได้พี่น้องนี่ นี่ครับเห็นว่า ไปได้ไปนี่สีข้างกระดอกไม้นี่ฮะคนหางงามมันตายให้ลูกงามเนาะ
แม่นครับ
คนหางไงเนาะ ตายให้ลูกงามครับอันนี้คือเบอร์ที่สองนะครับเนาะ บันนี้เบอร์ที่สามครับ
ครับ แม่นี่ครับใหญ่ๆเนี่ยครับ
ใหญ่ขึ้น ก็วางหันอีกเด้อเนาะ
แม่นครับ
สีแดงบ่ได้เข้มปานใดเนาะแม่นี่เนาะ
ครับแม่นครับแต่สองตัวแรกนี่เข้ม
แดงพอดี แดงบ่เข้มคือสองแม่วางหัน
แม่นครับ
ครับเบอร์ที่สามทอง
ท้องได้สามเดือนครับ สามเดือนท้องกับพริกแดง
อายุขั้นอายุทองสามเดือนกับเจ้าพริกแดงครับ
ครับ ส้นสูงร้อยห้าสิบห้าครับ
ความสูง
ร้อยห้าสิบห้า
อยู่ที่ร้อยห้าสิบห้า
ครับ
ลูกในทองตัวใดครับ
ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกในทองตัวที่สองราคาเปิดเวลาเป็นไงครับ
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทพี่น้องระดับร้อยห้าสิบ โอ้มันคักอยู่เด้นี่เนาะ มาเบิ่งช่วงท้ายเพิ่นไหมบัดนี้
ลึกๆเลยครับ
เครื่องดำตัวนี้ไหม
แม่นครับดำ
โอ้
โบดครบ
เครื่องดำล่ามดิครับนี่ไหมนี่เครื่องดำล่ามเลย บัดนี้เปิ้นขาใหญ่ครับ
แม่นครับ ขาใหญ่ๆ
เปิ้นขาใหญ่ๆน้ำล่างแม่นี่นี่ รู้สึกว่าสีย้อนคักเนาะ
แม่นครับ
นะครับหนาครับหนาลึกตึดเลยครับน้ำล่างแม่นี่ ข้อเล็บนี่บ่สิเป็นเล็บหน้าเล็บหลังครับนี่เบิ่งเห็นเห็นอยู่นี่บ่มี เปื่อยบ่มีโพงบ่มีบาดบ่มีแผลครับ
แม่นครับ
โอ้หนังข้อไหมแม่นี่เนาะ ทาไปรุ่นเพศอย่างเดียว
แม่นครับ
ลำโตยาว
ครับ
สูง
สูง
หนาเลิกพร้อมไหมนี่ นี่ครับแม่ยังสี่ครับ ถ้าไปเบิ่งเอาลูกเพิ่นเด้อเพิ่นจะให้ลูกได้ซ้ำใดเนาะ ไปรุ่นเอาผู้ใดได้ไปกับรุ่นเอาแค่เพศแหละครับทองให้เฮารับประกันให้เรียบร้อยแล้ว นี่คือเบอร์ที่สามเนาะ
ครับ เบอร์ที่สี่ไปนะครับ
โอ้ ยางหนายางหนา <laughs> เบอร์ที่สี่ครับตัวนี้
ครับ ท้องคือกันครับท้องหกเดือน
เบอร์ที่สี่นี่ท้องหกเดือนกับพ่อใดครับ
ล็อกกี้ครับ
เบอร์ที่สี่ท้องหกเดือนกับเจ้าร็อกกี้
ลึกๆเลยเหรอครับตัวนี้อ่างๆเลยครับ
ไม่อำดอกสีออกแดงบ่เข้มคือกันเนาะ
แมนครับ แต่ว่าติดโบสครับ
แต่ว่าติดเครื่องครับบ่สิเป็นขอบหูขอบตา ราคาเปิดร้านเลยครับเบอร์ที่สี่
ราคาเดียวกันครับ สี่สิบเก้าห้าร้อย
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับเบอร์สามเบอร์สี่ราคาเดียวกันครับ
ครับ
โอ้บนท้ายมันคือลามมันเถอะตัวนี้ไหม
อีหลีครับสุดยอดเลยครับตัวนี้
โค่นหางนี่บ้าแทบไม่นี่ ขั้นเป็นหนังนี่หยุมติดมือครับเป็นหยุมหนังเพิ่นมันเถอะ <laughs> มันขี้อายตัวนี้
ลูกที่สองในท้องนะครับ
เป็นงัวลูกที่สองในท้องความสูงหลายไปเลยครับแม่นี่
ร้อยสี่สิบหกครับ
ร้อยสี่สิบหกเห็นเห็นเนาะ
ครับ
ส่วนตำนี้ตำนาน
บ่มีครับ
บ่เห็นครับ นี่นะครับตำนี้นี่บ่
ขากระติดดำเบิดแล้วครับโบดหนากะ
อ่า นมก็ถือว่า
แมนครับ
บ่มีติงก็โอเคเนาะ
ครับ
บ่ปูดบ่ปีดบ่นั่นครับนมก็โอ้ผมอ่อนซ่อนตะ โคน
แมนครับ
เงาขา บันทายเพิ่นนี่ครับนี่ เลิก หนาคักเด้อครับแม่นี่หนาคัก ลูกก็สิอาญะดี
แมนครับ
<laughs> อยู่กับเจ้าล็อกกี้ไปก็ ตัวนี้ท้องกับพอได้ก่อน
ล็อกกี้ครับ
นี่กับเจ้าล็อกกี้เอาถ้าเบิ่งเอาครับบัดนี้งามบ่งามหนามาหนากับพี่น้องก็ซื้อไปก็ไปรุ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับบ่ที่หาเข้าสู่โหมดแม่ลูกครับบัดนี้
แมนครับ
แม่ลูกลูกแม่ลูกหนาลูกแดงๆครับ
ลูกนาๆครับแม่ก็ผสมได้เดือนหนึงแล้วครับยังไม่ได้ตรวจท้องครับ
แม่ผสมพันธุ์หนึ่งเดือน
แม่ผสมกับอ่าอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับ
อ่าแม่ผสมอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าแล้ว
ครับลูกสาวเป็นลูกของโรเบิร์ตครับ วาย แซด สองหนึ่งห้า
โอ้
ครับเอกสารครบ
ตัวนี้ลูกของเจ้าระเบิดด้วยครับเห็นหน้าหนาแดงๆจังซี่ครับนี่แม่แม่นี่แม่ให้ลูก
เชื่องนะครับ
ให้ลูกนี่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อแม่นี่ว่าให้ลูกดีบ่ดีเก่งบ่เก่งนี่
นาๆนะครับตำนี้ว่ามี
จักเดือนครับลูกสาวเพิ่นนี่
ลูกสาวได้หกเดือนครับ
ลูกสาวได้หกเดือนแม่ทับไว้หนึ่งเดือน
แมนครับเบิ้งหนาๆเลยครับ
ลูกตัวที่สองเพิ่นนอนนี่เนาะ
แมนครับ
ในท้องตัวที่สามบ่
บอครับไอ้ลูกแรกครับ
โอ้ในท้องนี่ตัวที่สองกันติด
ลูกแรก แมนแมนครับถ้าติด
ตัวนี้เป็นงัวลูกแรกนะครับอ่ะพี่น้องครับหางัวแม่ลูกลูกแม่ครับ นี่ครับซื้องัวเห็นลูกจังซี่นี่ครับนี่
ครับซื้อสองรุ่นสามครับ
บ่ได้ขึ้นยากครับ
เบิ้งครับหนองต่างๆถ่ายนานา
ซื้อสองรุ่นสามละพี่น้อง ส่วนแม่
กับผสมครับ
โอ้แม่แม่เพิ่นก็ บ่บ่มันขี้ลายแต่มันสีบ่แดงซื่อเนาะ
ครับ แมนครับแต่ว่าให้ลูกโบดนะครับแดงโบด
อื มนอกตั้งโจโก้แม่นี่สูงหลายปานใดครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าครับสี่สิบห้า
แม่สูงร้อยสี่สิบห้านมหน่อยๆเลี้ยวๆยาวๆด้วยครับนี่นม
ครับแม่จะเป็นเครื่องอมนะครับ
อืม แต่ว่าเครื่องอม
ครับ
นี่ครับมาเบิ่งเครื่องง้ออมนี่ครับนี่มาเบิ่งการส่งลูกเพิ่นบานเนี่ย ครับ บ่เกี่ยวกับเครื่องดำเครื่องอมนะครับบานเนี่ย ฉีกทุกกฎละ <laughs>
ลูกอะลูกของโรเบิร์ตนะครับ วาย แซด สองหนึ่งห้า
ฉีกทุกกฎครับให้เครื่องดำปื้อๆครับ
แมนครับ
แม่แม่นี่บ่ใหญ่เด้อครับ
แมนครับ
แต่ว่าเนื้อหนังเพิ่นดีแม่
แมนครับ
เนื้อหนังเพิ่นดีน้ำล้างเพิ่นดีเพิ่นเลยให้ลูกมาสิล่ะพี่น้องนี่ก็ เบิ่งน้ำล้างแม่เพิ่นเพิ่น เอาราคาใดครับ
สี่หมื่นเก้าห้าร้อยครับ
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยก็ซ้ำงัวท้องตัวนี้เนาะ
แมนครับ
ได้สองตัวรุ่นสามกับในท้อง
ราคานี่ต่อรองได้อีกครับ
ยังต่อได้อีก
แมนครับ
ส่งให้เสย
แมนครับ
พูดน่ะพี่น้อง ซื้องัวแม่ลูกครับ บ่ได้ขึ้นดนนะครับ เพราะว่าเห็นลูกเพิ่นแล้ว
นี่เบื้องเบื้องการผลงานเนี่ยครับ
อืมเห็นเห็นผลงานเห็นลูกแล้วเนาะ
แมนครับ
ซื้อง่ายซื้อง่ายเห็นลูกจังซี่
ครับแต่ว่าโปรโมชั่นนี่จะเฮ็ดเขาให้พร้อมครับนี่
โอ
ผู้ใดซื้อไปคือขุด้เขาให้พอดีหมอมาขุดบ่ทันครับ ตอน
ขั้นว่าเฮ็ดเขาให้ข่อยแน่ก็สิเฮ็ดให้แต่บ่ได้คิดเพิ่ม
แมนครับ บ่ได้คิดเพิ่มครับ
อืมๆโปรโมชั่นให้จัดโปรให้เลยเนาะ
ครับ
ไปเบิ่งชุดต่อไปครับ หกครับเบอร์ที่หกพอแล้วครับ แม่ลูกลูกแม่ที่กันครับแต่ว่าออกสีเทาด้วยครับเด้อตัวนี้
ครับ แมนแมนครับ
สีเทา
หัวหล่นธรรมชาตินะครับ
แต่ว่าแม่ล้วนธรรมชาติลำโตยาวครับแม่น่าจะติดกระทบเลยเนาะ
ครับแม่สูงร้อยห้าสิบ
โครงสร้างไง แม่สูงอยู่ร้อยห้าสิบลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ตัวนี้เพิ่นโค้มโตมาครับ
โอ้แต่เสียดาย
แต่ว่าแม่กับผสมกับพริกแดงผ่านรอบแล้วครับ
แม่ตัวลูกสาวเพิ่นนี่โค้มโตมา
แม่นครับ
โอ้คนหางไงอยู่ตัวเนาะ อายุจักเดือนครับลูกสาว
ลูกสาวได้ห้าเดือนครับ
หาเดือนแม่โค้มโตได้จักเดือนก่อน
ได้ยี่สิบห้าหมื่นเลยครับ
แม่โค้มโตผ่านมายี่สิบห้ามือเอาพี่น้องซื้อสองรุ่นสามครับประเภทโครงสร้างใหญ่
ครับ
ในท้องพอดีเติบอยู่บ่
พ่อไอ้ตัวนี้ทับพริกแดงครับ
ถ้าพริกแดงไว้
แมนแมนครับ
อืม คักแล้วเบิ่งถ้าเบิ่งสีด้วยครับเด้อบัดเนี่ย
ครับโครงสร้างแม่ก็สูงร้อยห้าสิบนะครับ
ได้ยาวได้สูงไหมนี่เนาะ
แมนครับ
ได้หัวโล้นพอแม่นบ่
แมนครับ
อันนี้ลูกบ้านๆเด้อครับนี่ แม่นี่เปิ้นขาใหญ่แข้งขาเล็บนี่ถึงแม่ทั้งลูกบ่เห็นมีบาดมีแผลครับ โคมแม่ลูกครับโคมที่
หก
หกเนาะ
ครับ
ราคาครับ
สามหมื่นห้าพันบาท
นี่ครับพี่น้องสามหมื่นห้าพัน
ครับต่อรองได้ครับแม่ก็เฉลี่ยแม่ลูกก็ตกตัวละหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ
อืม ท่านพี่น้องอยากได้งัวโครงสร้างยังไง
ครับตำหนิบ่มีครับ
หัวโล้นๆกับแม่นี่เลยเนาะ
รับประกันเลยครับกินยาเก่ง
อืม ลูกยังกินนมเสืออยู่ตัวนี้
แม่นครับ
ยังเห็นลูกกินนมอยู่
ยังให้ลูกกินนมอยู่
เออ เริ่มสีเศร้าเลยเนาะ
เริ่มสิเซาแล้วครับ
เริ่มสีดีลูกก็ได้นี่ เบอร์ที่เจ็ดเป็นแม่ลูกลูกผัวบ่ครับเนี่ย
แม่นครับแม่ท้องแล้วครับ
แม่ลูกลูกผัวแม่นี่รับประกันท้องครับซื้อสองได้สาม
แม่นครับ แม่ท้องสองเดือน
แม่ท้องสองเดือนกับพ่อใดครับ
แม่ท้องกับโรเบิร์ตครับ วาย แซด สองหนึ่งห้า
อืม ท้องกับเจ้าเลือบดด้วยครับเด้อสองเดือน ลูกโต
ลูกผู้นี้ลูกของ เอส เค ห้าเก้าสี่ครับเอกสารครบ
โอ้เอชเคหาเขาซีลูกตัวผู้เนาะ
แม่นครับ
ในเบื้องด้านนี้น้ำพี่น้อง น่าจะเป็นลูกแรกกันป่ะครับตัวผู้นี่
ครับแม่กับสูงร้อยสี่สิบครับ
แม่สูงอยู่ร้อยสี่สิบ ข้อขาเล็บดีครับนมดี
แม่นครับ
นมดีนมเลี้ยวดีน้ำแต่น้ำล่างเงาลาด
แม่ก็หนาดีได้ครับแม่เพิ่นก็ได้
ปากไง บันทายลำลามขาน้อยๆเนาะงอดูกหมูเนาะ
แม่นครับ
เอาครับบามันหัวกินเลยนี่ บันทายเพิ่นนะโอ้ ตุนนุ่น ลูกไส้เพิ่นจักเดือนก่อน
ลูกได้สี่เดือนครับ
สี่เดือนอ้าวพี่น้องแม่นี่ถือว่าลูกทีเติบเลยเนาะ
ครับซื้อสองได้สามครับ
ซื้อสองได้สามพี่น้องราคาครับ
ประกันท้อง สี่หมื่นแปดพันบาทครับ
สี่หมื่นแปดพัน ในท้องนี่นะจะเป็นตัวแม่อยู่
แม่นครับ
หลายเติบได้หันเพิ่นสลับเนาะ
แม่นครับ
พูดนะโอ้แม่นี่หนาเด้อครับแม่นี่ได้เลิกเด้อ
นานาครับ
ได้เลิกแต่เพิ่นบ่สูงเพิ่นได้เลิกเนาะ หนังหนาเนาะน้ำล่าง
แม่นครับ
โอ้น้ำล่างแม่นี่แม่ครับ
ลูกไส้กับล้อๆครับเอาไปคุ้มฝูงได้ครับ
อืมนี่มันน้อยอยู่ซื้อเนาะ
แม่นครับเบิ้งไป
พูดนะ ขาใหญ่ดีลูกชายเพิ่น ครับเบอร์ที่แปดครับ
ครับผม
ประเภทให้ลูกเกินโต
แม่นครับ อันนี้แม่ลูกครับลูกแม่
แม่ลูกลูกแม่อู้แม่ลูกพ่อ
ครับลูกสติงเล่ครับ
โดยสติงเล่
ครับ
ป้าสติงเล่นาครับคือกันติเนาะ นี่ครับ ช่วงน้ำล่างสังเกตเบิ่งว่าที่ลูกหลอดนะครับช่วงล่างมันงามงามเลยครับเชื่อ
ครับ แม่นี่ยังไม่ได้ผสมครับ แม่
น้ำใต้น้ำล่างงามโอ้แม่ก็คือกันเนาะ
ครับ
แม่นี่น้ำล่างสวยหนา
แม่
ลูกก็คือกัน
ครับ
ทรงลูกดีเด้อครับแม่นี่ทรงลูกดี
แม่กะสูงร้อยสี่สิบห้าครับ
แม่สูงอยู่ร้อยสี่สิบห้าเป็นงวดลูกแรกเนาะ
แม่นครับลูกแรก ตอนนี้นี่สถานะนี้แม่พร้อมผสมครับ
เมื่อเบิ่งวัน อืมสถานะ สถานะแม่พร้อมผสมโอ้โค่นหางครับเครื่องดำ
แม่นครับ
อู้สุดยอดเลยครับแม่ให้ลูกเลย หนาเลยตึนเลย แม่มครับบติงคิงเลย <laughs> หนาครับลูกไหม มึงด้านนี้เครื่องแม่เพิ่งกระดำเนาะ
แม่นครับ
นี่เบิ่งช่วงนี้น้ำ แม่กับบ่ขี้ไล่เด้ตัวนี้แม่
แม่บ่ขี้ร้ายครับ
แม่ก็งามเนาะ
ใจลูกก็ถือว่าสุดยอดครับ
แม่งามใจลูกดีเสียที่แต่เพิ่นบ่ใหญ่ซื่อ
ครับ
ให้แม่นร้อยห้าสิบนี่มึงเอ้ยเนาะแม่นี่เนาะ ก็เอ้านั่นก็สร้างเถอะว่าแต่ให้ลูกเก่งๆสิเนาะ
แม่นครับตำหนิบ่มีนะครับ
มันก็เป็นตาอยากได้ เป็นตาอยากได้ ย่างหาตัวนี้เพิ่นพอนะครับว่าสิเป็นเล็บว่าสิเป็นขานมดีเครื่องดำ
ครับ
ครับเบอร์ที่ แปดแม่ลูกลูกแม่เนาะ
แม่นครับ ครับ แม่พร้อมผสมตัวนี้
แม่พ่อผสมนี่ราคาครับ
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย
แม่นครับ
เอาพี่น้อง
มื้อนี้มีแต่ราคาเร้าใจครับ
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยป้าได้ลูกงามๆสิไหม สุดยอดเลยครับ โคมนี่ คุ้ม บอกได้คำเดียวว่าคุ้มครับนี่แล้วลูกสาวเพิ่นได้คุ้มแล้วนี่เนาะเบิ่งดาก โค่นหางอู้พี่น้องโค่นหาง งามครับขาตรง อืม
ถ่ายนานา
<laughs> หนาครับเนาะ <laughs> หนาก็แม่ งามเนาะลูก มูลูกหลอดมูสิติงเล่นนี่งามเนาะลำโตเนาะแผ่นหลังกว้างนี่ครับลูกนะ
แม่นครับ
เอาเบื้องด้านใดก็งามครับข้อนี่โอ้
ตกตัวละสองหมื่นกว่าบาทนึงได้ครับ
ยข้อไหม เบิ้งเบิ้งใบข้อเนี่ย ใบข้อจากบาทเนี่ยเบิ้ง เบิ้งนี่ ข้อ อุ้ยข้อหนาครับ
ตกตัวละสองหมื่นสี่นึงครับ
อืมตัวละตัวละสำเนียงตี
แม่นครับ
ถือว่าสุดคุ้มเลยเนาะ
แม่นครับ
ผู้ที่หางัวเขาไปเลี้ยงเด้อครับเด้อ ผู้กำลังเฟ้นหางัวอยู่ ว่าโตมงามราคาให้ว่าถือรถถอไปสำนีเนาะ
แม่นครับ
อืม อ่านี่ครับอยู่นี่เด้อครับฝากจับฝากจองเด้อพี่น้องเด้อนี่ ต่อไปนี่เบอร์ที่เก้าเป็นงัวติดกระทบ
ครับ
มาสูงครับเจ้
สูงร้อยห้าสิบห้าครับตัวนี้
ปืด
ตัวนี้ผสมกับเคหกแปดนะครับ
สูงร้อยห้าสิบห้าเป็นงัวผสมไปซื้อเนาะ
ครับ แม่นครับ
ผสมกับ เค เอฟ
หกแปด
หกแปดอ้าวใหญ่ๆเจอใหญ่ๆเลยครับเป็นไงบ้านี่ ใหญ่เจอใหญ่ หูนี่เลยปากมาจาก หน่อยหนึ่งอยู่ดอกเนาะ
ก็ออกหูไปแล้วครับ หน้าโหนกดี
แมน มันสิเริ่มยักได้หูมันบ่
แม่นครับ ตัวนี้เป็นงัวลูกคอก
โอ้เป็นงัวลูกคอเขาเจ้า
แม่นครับ
สายเพิ่นสายใดนี่
ตัวนี้เป็นลูกของเจ้ารักครับ
โอ้โธ่ ลูกของเจ้าลัก
แม่นครับ
เงาหนา
ครับ
หนานี่ไม่ต้องห่วงครับ
ครับตัวนี้นี่รับประกันเลยครับ
บนหัว
ภายในนี่มดลูกบ่คดบ่เป็นซีด
นุ่มสุดยอดเลยเล็บปาดงัวใหญ่เล็บย่างงามปานนี้ติ
แม่นครับ
สักจึกดิพี่น้องนี่
เล็บปานงัวน้อยครับ
<laughs> เล็บปาน บามันน้อยๆเอารถเนาะเล็บไหม เออเล็บสวยเล็บสวยเด้อพี่น้องตัวนี้ ทั้งสูงทั้งหนาทั้งใหญ่ พันลูกจักตัวครับ
ตัวนี้สาวครับ สาวเพิ่งผสม
โอ้สาวพึ่งผสมครับราคา
สี่หมื่นสามพันบาทครับ
สี่หมื่นกับอีกสามพันละพี่น้องอืม โอ้ถ่วมหัวมันจะถ่วมหัวผมตัวนี้แม่ พูดอ่ะ
แม่นครับ สูงร้อยห้าสิบห้าเลย
มันจะแปะหกสิบอยู่หรอวะนี่ ยางจังสี่มัน <laughs> เพียงหัวไหมครับผมก็ใส่รองเท้าพร้อมไหม เอาพับผู้ใดติดมักติดกระทบมักติดหูเลยครับเนี่ย มาสายหูเหรอตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ถือว่าง้อหูถือว่างามครับ
ครับ ตัวนี้ก็มันจะออกหน้าจักหน่อยครับ
อืม
ครับ
ขั้นว่าหูเลยเนี่ยบัดมันบัดหนาอยู่นะเนาะ
แม่นครับ
มันก็สิติดมันอยู่แหละเนาะ
ครับ
น่าจะมันพาหูมาแหละครับเนี่ย
หางก็
อืม
ออก
โคตรหางไงไหม
แม่นครับ สิออกทรงงัวหน้าจักหน่อยครับตัวนี้
เออเอาอันบีบใส่บ่คักนี่ เลยมันก็สิคักเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยืนสง่าพาเผยใช่เนาะ
ครับ
ยืนองอาจแท้วะ ราคาอยู่ที่
สี่หมื่นสามพันบาท
เนี่ยครับสี่หมื่นสามพันนี่ครับ สุดยอดเด้อครับนี่ เล็บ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 งามน้ำล่างพี่น้อง นมนี่บ่มีนั่นเลย ปานงัวสาวโหลดนมนี่ เป็นงัวน้อยๆอยู่เนาะ เครื่องดำล่ามครับ
สองปีกว่าครับงัวตัวนี้
โอ้ถือว่างัว สาวรุ่นๆเลยเนาะ
แม่นครับ
เบอร์ที่ เก้าเนาะ
ครับ
เบอร์ที่สิบครับสาวพร้อมผสมครับอันนี้ติดกระทบ
ครับ แม่นครับ สูงร้อยสามสิบห้า
คอ คอดำ
แม่นครับ
ขอบตาขอบหูสูงร้อยสามสิบห้า อายุจักปีครับจักเดือน
ปีกว่าครับตัวนี้
ปีกว่าๆเอา
สิบห้าเดือนนี่แหละครับตัวนี้
เลี้ยงอีกจักน้อย
ครับ
ถือว่าถือว่ากระส่งเขาเขาท่าเนาะ
แม่นครับ
ได้โครงสร้างมาแล้ว
แม่นครับ
ได้โครงสร้างมาแล้วครับพี่น้องทับมันก็ทับเข้าไป ทับบีดทับเลขอะใส่เข้าไปเลยนะครับ โอ้ง้อคุณดีตัวนี้ไหม แม่งตบตบได้เลย แข้งขา
ครับ
นุ่มหน่อยๆเรียวๆครับบรรทายเครื่องดำ
ครับ
ราคาครับเบอร์สิบ
สองหมื่นบาทครับ
เพียงๆเลยเนาะ
แม่นครับ ต่อรองได้ครับ
อ้าวสองหมื่นเพียงๆครับต่อรองได้อีกได้อพี่น้องเด้อนี่นี่ครับถักมากครับเห็นมักอยู่ โครงสร้างดีโครงสร้างดี
แมนแมนครับโครงสร้างดี
อืม โครงสร้างดีเลยครับอันนี้น่าจะให้ลูกงามอยู่
ครับ
เอาไปทับเอาลูกเอาต่อมันเนาะ
แมนครับ
อืม ตาให้ลูกงามอยู่ครับ นี่เบอร์ที่
สิบ
อันนี้เบอร์ที่สิบเนาะ
แมนครับ
ต่อไปเบอร์สิบเอ็ดครับ
ครับแม่ลูกครับ
อ่ะครับมาพ่อสายดำแล้วครับวันนี้ ผมมาของดำครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบนะครับ
เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่บ่
ครับลูกที่สองครับตัวนี้
แม่ลูกลูกแม่ลูกเห็นอยู่นี่ลูกตัวที่สองแม่สูงร้อยสี่สิบครับลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ครับ ครับแม่ แม่ตัวนี้ลูกคมโตครับ
ลูกโคมโต
ครับตอนนี้แม่ก็ผสมแล้วนะครับ
ผสมยังครับ
แม่นี่ผสมช็อกโกแลตครับ
แม่ผสมช็อกโกแลตไว้ปาดโถมันสิบ่ งามพอดีไหม แดงแดงน้ำดำติดกันนี่แม่เนาะ
ครับ
แม่ออกสีดำแล้วคนว่าน้อยบักตาลนี่ครับดำพื้นแดงลูกแห้งดำพื้นแดงครับครับลูกนี่ย่นเลยนะครับนี่
ครับ
ลูกนี่ย่นเลยจักเดือนกว่า
แม่ก็ลึกๆอ่างๆครับ
อู้ดำผลนมด้วยไหมนี่บัดนี้
ลูกได้สามเดือนนะครับ
เดือนสามเดือน
ครับแม่ก็จะมีติ่งนมหน่อยๆครับ
นี่นี่เห็นติ่งนึงครับ เอาติ่งนมติ่งนึงครับแม่นี่แต่ว่าก็ให้ลูกงาม
ครับ
นี่ครับมิฉะนั้น บ่ใช่ปัญหาครับเรื่องตอกเรื่องติ่ง
ครับ
ให้ลูกงามปานนี้เนาะ นี่ด้านนี้เลยครับโอ้เอาผู้ผู้มักสีนี่เนาะ
ครับงบน้อยๆครับจะได้งัวเลี้ยงซื้อสองรุ่นสามครับ
ซื้อสองรุ่นสามครับราคาครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
สองหมื่นเก้าพัน
ห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยบาท ถึงตัวจักบาทละหมื่นกว่าป่ะ
หมื่นกว่าบาทครับ
<laughs> นี่ครับผู้ทุนหน่อยเลยครับวันนี้ อยากได้ง้อไข่แหน่ไปเลี้ยงครับนี่
ถึงตัวละหมื่นสี่น้อยๆครับ
ในท้อง อืมในท้องกับรุ่นเอา
ครับ
นี่ลูกแม่เนาะ ถือว่าลูกหนาด้วยครับเด้อตัวนี้ หลังโอ้หนาดีครับ
น้ำนมดีนะครับงัวตัวนี้
พูดนะ ไม่ หนาตึบเลยครับลูกนี้
ลูกก็เชื่องเชื่อง
กันยังสีตกน้ำเลี้ยงนิดๆเนาะ
แมนครับ
ตกน้ำเลี้ยงนิดๆเออ
เดากินยาดีครับ
เอาไป ไปทอดหมดเด้อพี่น้องเด้อ
แมนครับ
รับรองว่างามแถวตัวนี้ครับ ครับพี่น้องครับบัดเนี่ย
ครับ
มาเบิงชุดนี้นะครับเด้อ
ครับชุดตั้งฟาร์มเลยครับ
เป็นชุดตั้งฟาร์มเป็นชุดสาวน้อยครับ
ครับสามน้อยแล้วก็แม่แยกลูกครับแม่หัวโล้นนี่แยกลูก
อันตัวนี้ไม่ลูกเหรอติ
แมนครับแยกลูก
ห้ย <laughs> มันเป็นงวดสาวน้อยไหมโอ้เป็นตาให้ลูกเขาทาเลยเนาะ
ครับ ครับ
ตัวนี้หนาผากไงด้วยครับนี่
ครับ
สีแดงขาดีนมงามพาลูกมาหนึ่งตัวบรรทายลามดี
ครับ
สูงกันอาจจะถึงร้อยสามสิบป่ะ
ตัวนี้ร้อยสามสิบห้าครับ
ตัวนี้สูงร้อยสามสิบห้า
แมนครับ
บริตัวนี้จักเดือนครับ
ตัวนี้ก็เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือน
แมนครับ
สูงอาจจะร้อยยี่สิบห้าอยู่เนาะ
ตัวนี้สูงร้อยห้าครับ
อืมสูงร้อยห้า
ประมาณนี้ครับร้อยสิบร้อยห้า
ตัวตัวที่สาม ตัวที่สามครับบัดนี้
ตัวที่สามตัวนี้กับหัวโล้นนะครับสาวน้อย
เรื่องธรรมชาติเลย
แมนครับตัวนี้ก็จะเป็น
สาวหน่อย
ติดบีบมาจากหน่อย
อื
ติดบีบติดกัดมาจากหน่อยครับ
ม นี่นี่ติดติดติดมาหน่อยอยู่เนาะ
ครับ
นี่พอหัวจุกๆเนาะ
ครับ
โอ้ หนังหนาตัวนี้ไหม
ครับตัวนี้ก็ส้นสูงกับร้อยยี่สิบครับ
โอ้คุณดี คนหาไงตัวนี้เครื่องอมซ้ำ
ครับ
คนหาไง
อ่าตัวนี้อายุสิบเดือนครับ
ตัวนี้อยู่สิบเดือนความสูงก็ร้อยประมาณ
ร้อยยี่สิบครับ
ยี่สิบอยู่ดอกเนาะ ถึงเดือนเริ่มเศร้าแล้วโอ้ครับไปนะ ตัวนี้เปิ้นขาใหญ่ครับเปิ้นขาใหญ่บันท้ายลามดีนะครับเด้อตัวนี้
ครับ
ส่วนเล็บนี่ดีสุดโตเนาะ
แมนครับ
น้ำล่างโอนโตนนะครับตัวนี้ โอนโตนเลย ทักจึกหนาดีหนาดีครับตัวนี้ว่ากับลักษณะจากคุณอยู่ดอกเนาะนี่
คุณครับ
โอ้คุณครับเนี่ย พุ่นอะ พี่น้อง โอ้คุณดีคุณดีครับ เป็นตาจากได้ไปเลี้ยงอยู่นี่คุณดี ตัวนี้
ครับสามตัวครับ ราคาก็เปิดไปอยู่ที่สาไอสี่หมื่นสามพันบาทครับ
สามตัวพี่น้อง
ครับ
ในราคาสี่หมื่นสามพัน
สี่หมื่นสามพันบาท
ชุดตั้งคอกตั้งฟาร์ม
แมนครับ
เอาไปตัวนั้นนี่
ตัวนั้นในพร้อมผสมเลยครับแม่แดง
ตัวนั้นไปล่อทับไปเนาะแต่ซุ่มนี่ก็ต้อง
แมนครับ
ต้องเลี้ยงไว้อีกจักหน่อย
เลี้ยงจากน้อยครับ
เพราะเพิ่นน้อยๆอยู่เนาะ
แมนครับ
โอ้ตัวนี้นะน่า น่าติดตามขนาดเลยตัวนี้
แมนครับ
น่าติดตาม
เฉลี่ยตกตัวละหมื่นน้อยๆครับ
ตัวน้ำดำ อ่าครับตัวนี้ก็อู้สีงามครับเนาะ
แมนครับ
มันถ่ายนมก็งามตัวนี้นมก็งามเล็บก็งาม ไปเลยบ่หัวเออถือว่าง้อแค่อยู่เด้เอาง้อขุนอยู่เด้เนาะ
ครับ
เนี่ยเอาเอาครับไปได้นี่นี่ มันบ่เต้น
แมนครับ เชื่องทุกตัวครับงัวที่นี่
อืมเอาเป็นตาเลี้ยงเด้อครับอันนี้เป็นตาเลี้ยงครับมื้อนี้มีทั้งหมดอยู่สิบ
สิบสองเบอร์ครับ
สิบสองเบอร์
ครับ ราคากับเบาๆครับ แม่ทองก็ จับต้องได้ครับ
อืม
ช่วงนี้งัวกำลังขึ้นได้ครับ ราคานี่
แม่นบ่
ครับ
แล้วสิขยับอยู่ติ
แมนครับ ขยับแล้วครับ เริ่มเริ่มแล้ว
อ๋ออ๋อครับเพราะว่ามันสิเข้านาเกี่ยวแล้วเนาะ
แมนครับ
เกี่ยวของบ่นี้มองเลี้ยงกระบืด
แมนครับ
มันก็สิขยับขึ้นแน่อยู่แล้วพี่น้อง
ครับ
คั่น
ราคาก็เริ่มขยับก็ทรงทรงดีใจอยู่ครับ
<laughs> ผู้ที่หาไปเลี้ยงกับพ่อพ่อหาเอาไปช่วงนี้เนาะ
แมนแมแมนครับ ช่วงนี้
จังทองสองตัวสี่ตัวนี้โอ้ย
นี่ครับ
ง่วงงามไหม
สี่หมื่นเก้าห้าร้อยสี่หมื่นห้าซุ้มนี่
นี่ไหมสี่หมื่นกว่าเนี่ยพี่น้องนี่ไหม ได้ระดับงามๆสินี่ครับเนี่ย ได้ไปอุ่นใจไม่แห้งใจครับบ่ได้คิด
แมนครับ มีแห้งมีแห้งจุงมีแห้งหาหยาครับ
เออแมน บ่คิดสิอยากได้อีกนะ คือเขาได้งามไปจังซี่แหละเขาบ่คิดอยากได้อีกเด้
แมนครับ
นี่ครับบ่คิดสิอยากขายอยากเบิ่งลูกอย่างเดียว
แมนครับ
ครับถ่ายคลิปครับ
ครับกะ
สุดท้าย
อี พี นี้กะมีมาให้เลือกครับสิบสองเบอร์ครับมักตัวใดนะครับกะอยากเบิ่งรูปเพิ่มเติมกะทักไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามทักเฟซมาสอบถามได้ครับโปรโมชั่นกะส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรครับแล้วกะอยู่นี่ก็มีใบซื้อขายใบรับประกันให้ครับ
ครับ
ครับมีปัญหาอย่างนะครับภายในการรับประกันคือคืนเงินคืนวัวครับบ่มีให้เสียค่าใช้จ่ายอย่างครับ
อืมดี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 
ครับกะ อี พี นี้กะฝากไว้เท่านี้ครับครับสวัสดีครับ
ครับอยู่ดีมีแห้งพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ